สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเตยจะมาแต่งหน้าทำผมไปบินให้ทุกคนได้ชมกันนะคะวันนี้นะคะที่บริษัทก็เริ่มมีไฟล์กลับมาแล้วเนอะแล้วก็เตยก็คิดถึงการแต่งหน้าไปบินแบบแน่นๆอย่างนี้เนอะเพราะว่าเวลาที่แบบไม่ได้ไปบินอ่ะเราก็จะไม่ได้แต่งหน้าจัดเต็มอะไรขนาดนี้เนอะแล้วก็เครื่องสำอางมีเยอะค่ะ ก็เลยอยากมาแต่งให้ทุกคนได้ชมกันนะ แล้วก็ตอนนี้เดือนนี้นะเริ่มเข้าเดือนตุลาแล้วเนอะก็เป็นช่วง halloween เนอะเตยก็จะมาเล่าเรื่องผีกุบกิบที่เตยเคยเจอให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มต้นด้วยการทำผมก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวเตยแสก ข้างเวลาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ มัดให้เขาแบบเป็นเหมือนเป็นมวยนะ ก็หวีนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ ม้วนให้เขาเป็นแบบเป็นวงกลมนะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ เราก็ใช้นิ้วโป้งนะดันผมด้านล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ มันก็จะมีผมด้านนี้นิดนึงแล้วใช้หวีอย่างนี้นะคะ หวีกลับขึ้นมานะ เราก็ใช้กิ๊บตัวยูนะคะ เสียบเข้าไป แค่นี้เลยเสร็จแล้วทรงกล้วย หวีให้เขาแบบ เรียบๆนิดนึง ก็ ดันด้านหลังขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่ผมแบบทำง่ายมากๆ เสร็จแล้วมาต่อด้วยแต่งหน้านะคะ วันนี้ใช้รองพื้นนาเนาะ นี่ใช้นาเชียโกลนะคะ อันนี้เตยใช้สี ไลท์สีนะคะ ชื่อสี The View นะ เดี๋ยวก็จะแต่งไปเมาส์ไปก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเดือนนี้ก็เข้าช่วง halloween แล้วเนอะ เดี๋ยวก็จะเล่าแบบ ประสบการณ์ที่เคยเจอมานะคะ อันนี้บีบใส่มือได้เลยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนเด็กๆอะเตยอะเคยเจอผีแต่ก็แบบ จะเรียกว่า เห็นชัดก็ไม่ถึงกับขนาดเห็นชัดนะ แค่เหมือนแบบมาเรียกมาอำอะไรนิดหน่อยนะคะ ใช้มือในการเกลี่ยเขานะ แล้วก็ป้ายไปเลยจ้ะ จำได้ว่าตอนเด็กๆอะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่าแบบถ้าได้ยินเสียงแบบ ใครเรียกห้ามขานตอบอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งตอนเด็กแบบสมัยแบบประถมอะไรอย่างงี้มั้ง แล้วก็ตื่นมาตอน เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างงี้นะ ใช้กับ Beauty Blender นะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงเรียกอะ คือตอนนั้นเตยนอนอยู่ชั้นล่างใช่ป่ะแล้วเตยก็ได้ยินเสียงเรียกว่าเตยเตยออกมาหาพี่หน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็คือเตยอะก็แบบเหมือนโผล่หัวขึ้นไปแล้วก็เห็นว่าแบบ เป็นแบบพี่ในซอยบ้านอะมาเรียกใช่ป่ะแต่ด้วยความที่แบบมันดึกอะทุกคนเราก็เลยแบบเออไม่สนใจแล้วฉันก็นอนต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วพอแบบเหมือนโตมาก็เลยรู้ว่าแบบถ้ามีใครมาเรียกก็แบบห้ามขานตอบห้ามขานรับอะไรอย่างเงี้ยตอนดึกๆเหมือนแบบผีก็จะมาเอาเราไปอะไรอย่างงี้นะอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อของแบบสมัยก่อนนะไม่รู้สมัยนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะ แล้วก็ มีอีกทีหนึ่งที่เตยจำได้ว่าแบบเจอแบบเห็นชัดมากคือ มีอยู่วันหนึ่งในหน้าปากซอยบ้านคือแบบมันมีรถชนกันใช่ป่ะแล้วมันมีคนเหมือนแบบเสียชีวิตอะแล้วเราก็แบบเด็กๆใช่ป่ะเราก็เหมือนแบบจำภาพมา ตอนนั้นวันนั้นมันเหมือนแบบเป็นวันที่แบบฝนตกหนักมากอะไรเงี้ยแล้วก็คอนซีลเลอร์นะคะคอนซีลเลอร์วันนี้ใช้ Maybelline นะเบอร์05ฝนตกหนักมากเสร็จแล้วก็แบบเอ๊ะเหมือนแบบเสียงมันดังใช่ป่ะเราก็ตื่นอะไรเงี้ยเพราะเป็นคนตื่นง่าย เสร็จแล้วก็ อยู่ดีๆก็เหมือนแบบประตูห้องอ่ะก็เปิดออกมาเราก็เห็นคนอ่ะยืนอยู่ตรงประตูห้องเสร็จแล้วก็เหมือนแบบเขาก็เดินเข้ามาแบบเหมือนเข้ามานอนอ่ะเข้ามานอนเตียงคือตอนนั้นน่ะเตยนอนเตียงเดียวกับแม่แล้วก็พี่ชายก็จะนอนเตียงเดียวกับพ่อ เห็นเขาว่าเข้ามานอนตรงกลางอ่ะระหว่างเตียงพ่อกับพี่ชายอ่ะทุกคน แล้วเราก็แบบ เราก็กลัวแต่ก็คือไม่กล้าแบบไม่กล้าบอกใครอะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จำได้ว่าเจอ ที่บ้านหลัง ไม่ใช่บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านหลังเก่าที่อยู่กับแม่นะแล้วก็จะมีเจอเหมือนแบบ ผีอำบ้างประปรายอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือ ในความเด็กบางทีเราก็แบบไม่รู้นะว่าแบบอันเนี้ยเขาเรียกว่าผีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จนที่มาพีคสุดก็คือตอนอยู่มหาลัยตอนอยู่มหาลัยนี่คือเล่าให้เพื่อนฟังแบบหลายคนมากคือจำได้เลยว่าวันนั้นน่ะอ่านหนังสือสอบจนถึงประมาณตี 2เสร็จแล้วก็ ปิดไฟนอนนั่นแหละ พอปิดไฟนอนแล้วเสร็จเราก็แบบเอ๊ะ ทำไมวันนี้ห้องมืดจังอะไรเงี้ย เราก็เพ่งดู เสร็จเราก็เลยเห็นว่าแบบ มันเป็นเหมือนแบบคือเตยอะนอนเป็นเตียงใหญ่ใช่ป่ะแล้วเตยก็นอนกอดหมอนข้างหันทางด้านซ้ายจำได้เสร็จเราก็แบบเอ๊ะทำไมวันนี้มันมืดจังอะไรเงี้ยเราก็เพ่งดูเสร็จแล้วเราก็เห็นทุกคนเห็นเป็นแบบเป็นรูปร่างคนอะ นอนอยู่ ติดกับ หมอนข้าง ที่เรากอดอะ เห็นเป็นหัวคนเป็นไหล่เป็นอะไรเงี้ยก็คือนอนแบบถ้าไม่มีหมอนข้างก็คือนอนติดกับเตย เสร็จเราก็แบบพอเห็นอย่างนั้นเราก็แบบ เฮ้ยผีหลอกเสร็จแป๊บนึง เขาก็เหมือนแบบ เขามีพลังงานเยอะมากอะทุกคนคือเขาก็มาจับไหล่เตยใช่ป่ะแล้วเขาก็ทำแบบเนี้ยอย่างเงี้ยเหมือนลูบอะ ลูบอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เตยก็แบบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเขาก็เหมือนแบบลูบลูบลูบอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไป ก็คือคืนนั้นนะคือไม่ได้นอนเลยทั้งคืน เพราะว่ากลัวผีมาก เสร็จ ในความที่แบบเราต้องออกไปสอบใช่ป่ะก็ขับรถไปสอบอะไรเงี้ยกลับมาอีกวันนึงก็คือวันเนี้ยไม่ได้นอนแล้วใช่ป่ะก็เลยรู้สึกแบบ เฮ้ยไม่ไหวแล้วอะวันนี้แบบง่วงมากจำได้ว่านอนไปตอนประมาณแบบตอนกลางคืนนั่นแหละแล้วก็รู้สึกว่าอึดอัดอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงพักแป๊บนึงเสร็จแล้วก็ทาแป้งนะคะวันนี้ใช้แป้งบาบาร่านะเซตตรงช่วงที่แบบ T-zone นิดนึงเนาะ เสร็จแล้วก็ รู้สึกว่าเหนื่อยมากอะเพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนใช่ปะ ก็นอนหลับแบบไม่สนใจโลกอะไรเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไมวันนี้รู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ย แล้วพอ เหมือนแบบเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นแบบเป็นคนตัวดำๆคือเห็นเป็นรูปร่างคนอะนั่งทับอยู่คือแบบ ในใจก็คิดว่าแบบ เฮ้ยหลอกฉัน2 วันติดเลยเหรออะไรเงี้ย ฉันไม่ไหวแล้วนะฉันง่วงแล้วก็หลับไปเลยอันนั้นก็คือพีคสุดที่เคยเจอ อ่ะแล้วก็ คราวนี้ต่อด้วย คือเตยเขียนคิ้วไว้แล้วเนอะแล้วเดี๋ยวเตยจะ ทาอายแชโดว์วันนี้จะใช้ palette ของ Tati Beauty นะคะ ทาสีอะไรดี เอาโทนส้มๆแชมเปญกันแล้วกันเนาะทุกคน อันนั้นก็คือเป็น ครั้งที่เจอครั้งสุดท้ายที่บ้านแม่เพราะว่าหลังจากนั้นนะเตยเอา พระมาไว้ในห้องคือต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านั้นนะเตยไม่มีพระอยู่ในห้องเลย ก็พอหลังจากนั้นก็เหมือนแบบไปขอพระมาจากแม่อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่เคยเจออีกเลยอันนี้ก็ไม่รู้ว่า เขาเข้ามาได้ยังไงเพราะว่า จำได้ว่าปกติเขาจะพูดว่าแบบ แบบพวกผีสัมภเวสีอะไรเงี้ยเขาจะเข้าบ้านเราไม่ได้ใช่ปะเพราะว่าแบบเราบ้านผีบ้านเรามีผีเจ้าที่อะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงเขาเป็นผีเจ้าที่ <coughs> หรือว่าเป็นผีสัมภเวสีนะทุกคน คือแบบถ้าเป็นผีเจ้าที่คือ หลอกหนูหนักมาก หนูกลัวมากถึงกับนอนไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วหลอกแบบ2 วันติดอะทุกคนคือแบบ มันเกินจะเยียวยาแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันต้องนอน <laughs> อีกวันหนึ่งก็เลยหลับไปเลยจ้ะ อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะต่อด้วยสีนี้นะคะสีซูทแมทนะ ไปที่ครีสนะคะใช้กับแปรงหัวพุ่มๆหมีนะ คอนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นครั้งที่เจอชัดที่สุดในชีวิตนะเพราะว่าแบบถึงกับเขามาสัมผัสเราได้อะเพราะปกติเวลาเตยเจอเตยก็จะเจอแค่แบบเหมือนแค่มาอำอะไรนิดหน่อยนะคะ อ๋อแล้วก็มีอีกครั้งนึงนึกออกแล้วไปเที่ยวเขาใหญ่กับแฟน กับสามีเนี่ยแหละเสร็จแล้วก็ คือระหว่างทางที่ขับรถออกมาจากโรงแรมใช่ไหมเตยก็จะแบบขับออกมาจากโรงแรมไปกินข้าวไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะผ่านโรงแรมโรงแรมนึง แล้วก็แฟนก็จะพูดว่า เนี่ยโรงแรมเนี้ยแม่บอกว่าผีดุมาก อ่ะพักแป๊บมาต่อด้วยสี Ritual Matte นะคะเป็นสีน้ำตาล matte นะใช้กับแปรงหัวด้านหนึ่งแบนนะคะแล้วก็ด้านหนึ่งเป็นพุ่มๆเนาะนะ เสร็จแล้วแฟนก็จะพูดแบบพอขับผ่านตรงเนี้ยสามีก็จะพูดว่าแบบโรงแรมเนี้ยแม่บอกว่าผีดุมากแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ ก็พูดประมาณ คือผ่านตรงเนี้ยประมาณ2 ครั้งมั้ง ก็จะพูดอย่างเงี้ยทุกครั้ง จน รอบสุดท้ายก็คือออกไปกินข้าวใช่ไหมแล้วก็ผ่านตรงนี้อีก เสร็จแล้วก็ อีสามีก็พูดอีกบอกว่าเนี่ยโรงแรมเนี้ย แม่บอกว่าผีดุมาก เสร็จแล้วคือไงรู้ไหมทุกคน คือเปิด GPS อยู่ใช่ป่ะแล้ว GPS อ่ะ ก็พูดตามเราอ่ะเป็นเสียงผู้หญิงแบบยานคาง ว่า แม่บอกว่าโรงแรมนี้ ผีดุมาก คือหลังจากที่ได้ยินอันนั้นอะ คือช็อกไปเลยอะแล้วก็คือเงียบสองคนก็คือนั่งแบบเงียบตลอดทางจนไปถึงโรงแรมอย่าลืมบอกใช้สี Story นะคะเป็น Metallic Story นี้นะ เหมือนแบบไปพูดถึงเขาหลายรอบอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ชอบอะไรประมาณนี้นะเสร็จแล้วก็ พอหลังจากนั้นก็เหมือนแบบไหว้พระอะไรเงี้ยแล้วก็ กลับมาพอกลับมาที่บ้านใช่ป่ะที่บ้านก็จะมีเหมือนแบบมีน้ำมนต์อยู่นะ ก็เอาน้ำมนต์มาล้างรถอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบทำบุญไปให้เขานะว่าแบบเราแบบเราไม่ได้ตั้งใจลบหลู่นะเราแบบ เราขอโทษอะไรเงี้ยที่เรา พูดถึงคุณอะไรเงี้ย คืออันนั้นก็ เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะที่แบบ รู้สึกว่าแบบเอ๊ะ คือฉันพูดไม่ดีหรือเปล่าแล้วซึ่งเหตุการณ์อันเนี้ยที่ได้ยินเสียง GPS พูดอะ คือแบบ กลางวันนะทุกคนคือกลางวันแบบเหมือนแบบบ่ายสองอะไปกินข้าวเสร็จแล้วก็กลับโรงแรมคราวนี้ก็จะใช้สี Ritual เหมือนเดิมนะคะทาไปที่ด้านล่างนะ คือแบบไม่รู้ว่า GPS อะมัน มีการพูดตามหรือเปล่าแต่ตั้งแต่ใช้ GPS มา ปกติเวลาใช้ GPS อะเราก็คุยกันอยู่บนรถตลอดนะเราก็ไม่เคยได้ยินเสียงแบบมันจะพูดตามอะไรอย่างนี้นะอันนั้นคือครั้งแรกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราใช้แปรงหัวพุ่มๆนี้เบลนนิดนึงนะคะ หรือว่าใครมีประสบการณ์อะไรที่เคยเจอแบบ GPS พูดตามหรือแบบ สามารถคอมเมนต์มาได้นะ เพราะว่า ครั้งนั้นคือเป็นครั้งแรกและเป็นครั้งเดียวที่ได้ยิน GPS พูดตามอะ เลยแบบหลอนเลยอะ หลังจากนั้นนะคือเตยอะไปเที่ยวเขาใหญ่แบบหลายครั้งใช่ไหมหลังจากนั้นพอขับผ่านโรงแรมเนี้ยก็ไม่เคยพูดถึงเขาอีกเลยนะ คือก็หันไปมองหน้าสามีแล้วก็แบบเราจะไม่พูด ถึงเขาจ้ะเสร็จแล้วก็มาเติมที่หัวตานิดนึงนะคะใช้สี Aura Metallic นะ เดี๋ยวเตยจะใช้สีนี้ทาเป็นไฮไลท์ไปเลยนะคะวาดไปที่หัวตาจ้ะ อันนี้ก็ ที่เคยเจอ แบบจะๆนะ ทุกคน อ่ะเสร็จ เดี๋ยวขอ ปัดแก้มเอ๊ะ ทำ ไลท์ดั้งก่อนดีกว่า ไลท์ดั้งใช้ palette e l f อันเดิมนะคะที่มันแบบ มีสีสีอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้กับแปรงหัวตัดๆนี้นะ คือจริงๆอ่ะเตยอ่ะเป็นคนเจอบ้างนะก็คือไม่ได้แบบถึงกับ แบบบ่อยอะไรเงี้ยไม่ได้ถึงกับขนาดสื่อสารได้นะแต่ก็คือจะมีเจอบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็บางทีเวลาไปบินอะไรเงี้ย ก็มีเจอ เสร็จแล้วก็จะใช้แปรงหัวปุ้มๆนี้นะคะ มาเบลนเขานิดนึง คือเวลาไปบินอะจำได้ว่าแบบเจออาร์มเจออะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเรื่อง ธรรมดามากอะแต่ว่าจำได้มีอยู่ครั้งหนึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่ง ไปซูริกจำได้เลย ก็นอนอยู่ในโรงแรม และในฝันอะคือฝันว่ามีคนมายืนอยู่ตรงมุมห้อง ใช้ไฮไลท์อันนี้นะคะ ฝันว่ามีคนยืนอยู่ตรงมุมห้องใช่ป่ะเสร็จแล้วเราก็ ตกใจแล้วนะว่าแบบเอ๊ะ เขาเป็นใครอะไรเงี้ย เสร็จแล้วระหว่างที่เขายืนอยู่ตรงมุมห้อง เขาก็พูดว่า ฉันตายที่นี่ เราก็แบบ อุ๊ยเราก็นะโมตัสสะตามสไตล์คนไทยอะเนอะ เสร็จแล้วเราก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะไรเงี้ยเราก็บอกเขาว่าแบบเดี๋ยวจะไปทำบุญให้นะ อย่ามาหลอกอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเขาก็เหมือนแบบหายไป นี่คือในฝันนะ เสร็จแล้วตอนช่วงนั้นน่ะคือเตยอะนั่งรถตู้ของบริษัทเนี่ยแหละซึ่งรถตู้อะเขาก็จะมาจอดที่คูเซ็นเตอร์ อ่ะเสร็จแล้วใช้ Can Make นะคะ อันนี้ Can Make Cream Cheek นะสีเบอร์0 CL08 นะคะ ใช้กับแปรง Real Technique อันนี้นะคะ นั่นแหละแล้วก็พอเขาแบบมาจอดอะ พอลงจากรถตู้อะสิ่งแรกที่เตยเห็นคืออะไรรู้ป่ะ เห็นพระมายืนบิณฑบาต อยู่ที่คูเซ็นเตอร์แต้มไปเลยนะคะ พระมายืนบิณฑบาตอยู่ที่คูเซ็นเตอร์ทุกคนคือแบบ ขนลุกมากเหมือนแบบเขารู้ว่าเราจะมา เราจะสามารถทำบุญให้เขาได้อะ ก็เลยรีบวิ่งเข้าไปซื้อ อาหารในแคนทีนนะคะ มาตักบาตรพระตอนเช้าอะแล้วก็แบบคือพอเห็นพระแล้วแบบนึกได้เลยว่าแบบนึกถึงเขาอะก็เลยแบบรีบไปเอามาแล้วก็แบบเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรกรวดน้ำให้เขาอะแบบว่าแบบบุญกุศลขอให้ไปถึงเขานะอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดัดขนตาปัดขนตาแล้วก็ติดขนตาปลอมแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาเมาส์ต่อค่ะ นี่ดัดขนตาปัดขนตาเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะลิปสติกต่อนะวันนี้ใช้แพทริกทานะชื่อสี อะไรเนี่ย ชีซีเคียวนะคะรุ่น Monochrome Moment นะ คือจริงๆแล้วว่าอยู่บ้านใหม่เนี่ยเตยก็เคยเจอครั้งหนึ่งนะ วันนั้นจำได้ว่าเหมือนแบบนอนอยู่ตรงโซฟาเนี่ยแหละ นอนกลางวันแล้วเสร็จก็ คือยังไม่ทันหลับดีอ่ะก็รู้สึกว่ามีคนมาสะกิดขา แล้วก็คือในความรู้สึกอ่ะรู้สึกว่าแบบ มีผู้ชายสองคนอ่ะยืนคุยกันอยู่ แล้วก็พอหลังจากนั้นก็เล่าให้อีสามีฟังใช่ป่ะ แล้วทาไม่เสร็จสักที เล่าให้สามีฟังสามีก็เลยเหมือนไปเล่าให้แม่เขาฟัง แม่ก็เลยเหมือนแบบให้ไปจุดธูปบอกเจ้าที่ว่าแบบใครไม่ใช่คนในบ้านเราเราไม่ให้อยู่นะถ้าไม่ใช่เจ้าที่เราไม่ให้เข้ามานะอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอหลังจากนั้นก็ไม่เคยเจออีกเลย หลังจากนั้นก็เลยเหมือนมาคุยกันว่าแบบเอ๊ะทำไมเขาเข้าบ้านเราได้อะไรเงี้ย แม่สามีบอกว่าเหมือนแบบ อีสามีอ่ะคือเวลาชอบเรียกเพื่อนเข้าบ้านอ่ะแบบว่าเข้ามาเลยเข้ามาเลยอะไรเงี้ยคือไม่ระบุชื่อ ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็น เหตุผลที่ทำให้เขาเข้ามาได้ เสร็จแล้ว นี่แต่งหน้าไปบินก็จะประมาณนี้เห็นเพื่อนๆหลายคนบ่นว่าแบบไม่ได้ไปบินนานอะไรเงี้ยเราจำไม่ได้แล้วว่าแต่งหน้ายังไงคือ ช่วงเดือนตุลาเนี่ยก็เริ่มมีบางคนที่มี flight กลับมาแล้วนะคะ on schedule เนาะคิดว่าตอนช่วงนี้รัฐบาลเขาเหมือนพยายามจะเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเนาะเราก็จะเริ่มมี flight บินกันมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นการแต่งหน้าของเตยที่เตยไปบินนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เตยด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ